สอรดพรสวรรค์กลิ่นขมิ้นพร้อมโดดแล้วค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆมาที่นี่ค่ะ ที่นี่คือที่กระโดดหอนะคะ สูงถึง 34 ฟุตนะคะ ที่ กองพันทหารราบที่ 2 นะคะ ใน อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ตอนนี้คุณครูและคณะมาพร้อมกันที่นี่เพื่อมากระโดดหอกันค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูบรรยากาศหรือเข้าไปชมบรรยากาศกิจกรรมดีๆของคณะสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะ เรามาจากจังหวัดสุพรรณค่ะ เป็นตัวแทนจังหวัดสุพรรณมาร่วมกิจกรรมกระโดดหอกันที่นี่ คณะสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจะกระโดดหอนะคะ ก็มีการรวมตัวซักซ้อมความเข้าใจ แล้วก็ให้คำแนะนำจากหัวหน้าหน่วยฝึกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลัง ฟัง การปฏิบัติตัวก่อนที่จะกระโดดหอนะคะ
ทดสอบกำลังใจนะครับเงื่อนไขนะครับในเรื่องของการ ปฏิบัตินะครับ เพื่อ เป็นการรักษาความปลอดภัยนะครับของผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ กับผมก็ขออนุญาตนะครับในเรื่องของ ผู้ที่จะมาโดดนะครับ มีโรคประจำตัวหรือไม่ เป็นโรคหัวใจหรือไม่นะครับเป็น
เป็นหอโดดสูงนะครับ ระยะประมาณ 34 ฟุต หรือประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตร โดยเขาวิจัยมาแล้วเนี่ยว่าไอ้ระยะนี้เนี่ยถ้าคนไปอยู่ตรงจุดที่กระโดดแล้วเนี่ยจะเสียวที่สุดนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ไปเสียวจนไม่น่ากล้ากระโดด ถ้าต่ำกว่านี้ไปมันก็ไม่น่ากลัวก็กระโดดได้สบายนะครับ ระยะนี้คือเขาคำนวณมาแล้ว ต่อไปนะครับจะแนะนำในส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัตินะครับ เน้นย้ำก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ใครที่ใส่แหวนนาฬิกานะครับ แนะนำให้ถอดออก ใส่ต่างหูแนะนำให้ถอดออกนะครับ ที่เป็นผ้าพันคออะไรก็แนะนำให้ถอดออกนะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของเรื่องความปลอดภัยด้วย ชุดที่จะใส่นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยเขาเรียกว่าเครื่องช่วยโดดนะครับ แต่เนี่ยกระโดดลงมาครับด้วยน้ำหนักของคนแล้วเนี่ยมันจะทิ้งตัวลงมาไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ก้มคอเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะไปตีหูตีข้างหมวก ถ้าใครใส่หมวกไม่ดีหูก็จะได้รับบาดเจ็บบางคนถึงขั้นฉีกได้ เพราะนั้นเวลากระโดดมาต้องก้มคอนะครับ ก้มคอให้เยอะ จุดสัมผัสเลยเอาคางชิดอกไปเลยครับตอนกระโดดลงมาแต่มันจะมองเห็นพื้นหน่อยนะครับ พยายามอย่าหลับตา เราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้นนะครับ พอกระตุกปุ๊บโอเค เราก็จะ
34 ฟุต
ครับ
ครับ
พอครูดูแล้วดูรายละเอียดครบแล้ว พร้อมเอาโดด
รอเพื่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ สมาชิกแต่งตัวเสร็จแล้วเขาคอยอยู่ข้างบนค่ะ
ไม่ได้ยินนะเนี่ย
สวย
ไหนอ่ะเพื่อนไปไหน ทำไมเขาไม่ขึ้นไปเลยอ่ะ จะได้ไปดูอ่ะ
มันค่อนข้างที่จะแออัดครับ
อันนี้กระโดดลงมาถึงแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังแกะ อุปกรณ์ต่างๆออกนะคะ เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะตอนนี้คุณพี่เราเริ่มแล้วนะคะ เริ่มลุ้นแล้วนะคะหัวใจหันหัวใจเป็นไงคะเต้น
โอ้ยไปใส่เขาทำไม
มีคนรับช่วยหย่อนป้าด้วยนะ
โอ้ยโดนดึงไปดึงโทรศัพท์ออก
เดี๋ยว
แดงสุดแดง หนักหัวไหล่ คือบอกว่าเออทำไมให้ปิดปากวะเราก็งง บอกให้ปิดปาก
ตึงไหมครับนี่
หายใจลึกๆยิ้มยิ้มย่อลงครับ ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย ทศกัณฐ์ท่าทศกัณฐ์
ถ่ายไหมเมื่อกี้
น่าจะถ่ายนะ นี่ก็คือคุณ รัตนานะคะเป็นประธาน ท่านสนุกมากเลยค่ะ ที่ท่านค่ะ ท่านมีลูกเล่นสนุกสนานมากเลยนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
ท่านเป็นช่างภาพที่สนุกสนานนะคะท่านเป็นประธานสระแก้วนะคะ
รอคิวค่ะรอคิวค่ะเลย
สู้ๆค่ะ สู้ๆ ลองรายงานตัวหน่อยสิ
สรดพรสวรรค์กิ่งคำนิดพร้อมที่จะ โดดแล้วค่ะ
ตอนนี้คณะสุพรรณบุรีพร้อมแล้วค่ะ คนแรกก็คืออาจารย์พรสวรรค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูและไปเป็นกำลังใจให้อาจารย์พรสวรรค์
ปล่อยจากครูฝึกเลยปล่อยมือจากครูฝึก
สอรดพรสวรรค์กิ่งขมิ้นพร้อมโดดแล้วค่ะ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมจะกระโดดหอสูง 34 เมตร 34 ฟุตค่ะ พร้อม
สวยค่ะ บ๊ายบาย โอ้ สวยสวยสวย เฮ้ bye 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 ขอพักยกหน่อยนะคะ จะดื่มน้ำค่ะ หิว กระหายมากเลยวันนี้แดดไม่มีเลยนะคะ โชคดีมากเลยเมื่อเช้าฝนตกมาตลอดทางเลยนะคะ แต่พอมาถึงตรงนี้ฝนไม่ตกเลยค่ะ เดี๋ยวก็ คณะของเราก็กำลังเหลือคนสุดท้ายนะคะ ทีมสุพรรณบุรีค่ะ
เอาพลังใกล้ๆหน่อย ประธานขา
ฮะ
คนนี้สองแล้วนั่นหนึ่ง คนที่สี่ไหม ใช่ป่ะดูที่ ไม่ใช่เราจะได้
ขึ้นไปรอข้างบนนะคะ
โดดอะมันไม่เหนื่อย ใช่ เดินขึ้นบันได นั่นโอ้นั่นแหละ เนี่ยคนที่กำลังจะโดดเนี่ยเขาเป็นครูที่คุมสรดนักเรียนรดไปกระโดดพวกนี้ประจำ แต่ตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะ อยากดูผู้นำหน่อย
พร้อม
พร้อมจะกระโดดหอสูง 34 ฟุตแล้ว พร้อม
พร้อม โดด
นั่น
เก็บคอ
เก็บคองอเข่าเอาเลยไป
ตูม อะไรเนี่ย เอ๊ะมายังไงเรา
รุ่นไหนเนี่ยโดดเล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 ย
ขยับมาย้อน
มาย้อนมา สุดยอดสุดยอด เอ๊
ผมนับ1 ถึง 3นะครับ ดันมือไปข้างหน้า พร้อมกันเลยครับให้แขนขวาเหยียดหนึ่งครับ1 2 3ให้ปิดหน้านะครับ โอเคไหม
โอเคครับ
คณะสอรดนะคะ วันนี้เรามาโดดหอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้พร้อมที่จะรับปีกใช่ไหม และเกียรติบัตรค่ะบรรยากาศในนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะคะค่ะนี่ก็คือห้องประชุมเดี๋ยวเราก็จะ ทำพิธีมอบใบประกาศเกี่ยวกับกระโดดหอกันนะคะ
นะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติ นายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญ พันเอกปกครองนะครับ ได้กรุณา จุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตทุกท่านพนมมือครับ เชิญครับ ตบเท้าออกมาเลยครับตบเท้าออกมารับเลยครับเดินมาเลยครับ เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับยืนแถวตรงแล้วก็ รับเลยครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตถ้าเรียบร้อยแล้วรับใบประกาศรบกวนซ้ายหันแล้วเดินออกนะครับ พิธีมอบใบประกาศ นะครับ รบกวนในส่วนของหอหนึ่งครับหอหนึ่งรบกวนช่วย จัดภาพถ่ายภาพ ให้อสรเข้าแถวด้านหน้า
ผู้ที่ผ่านหลักสูตรเชิญครับ หันหน้าด้านนอกนะครับ ยืนด้านหลังนะครับ ตรงนี้คือย่ามกลางให้ซ้อนไหล่ครับ